ครับเรามาถึง อี พี ที่ห้านะครับ ตอนนี้เราก็มาเจอสิ่งที่เราน่าจะคุ้นเคยกันในชีวิตประจำวันอยู่พอสมควรนะครับ ก็เป็นเหง้าขิงแห้งนะครับ เหง้าขิงแห้งนะครับ ในซีรีส์สมุนไพรแห้งนะครับ ก็อันนี้จะเป็นเหง้าขิงแห้งนะครับ มันก็จะดูแบบไม่ค่อยคุ้นเคยเท่าไหร่นะ อ่า อันนี้จะเป็นเหง้าขิงแห้ง เขาก็จะอบ ให้มันแห้งนะครับ แล้วก็บางครั้งเราก็อาจจะเจอเป็นแว่นนะครับ เป็นแว่นๆที่หั่นแล้วนะครับ แล้วก็ ขิงเป็น สมุนไพรที่มีการ ใช้อย่างมากมายนะครับ ทั้งในอาหารเครื่องเทศนะครับ แล้วก็ ยอดนำเข้าในประเทศเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ค่อนข้างเยอะ แล้วก็มีส่งออกบ้างนะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็อาจจะมีนำเข้ามาจาก หลายๆประเทศเพื่อนบ้านนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับ อ่ะ คราวนี้มาดูในทางเภสัชกันนะครับ ว่าทางด้านเภสัชกรรมไทยเนี่ยเขาเขาใช้ขิงทำอะไรนะครับ ขิงเนี่ยไม่มีชื่ออื่นนะครับ ก็เรียกขิงไปเลยนะครับ แล้วก็มี เอ่ออยู่ในกลุ่มของเภสัชวัตถุ จำพวกพืช วัตถุนะครับ แล้วก็จะเป็นจำพวกหัวเหง้านะครับ ที่เรานำมาใช้ ส่วนที่ใช้ก็จะเป็นเหง้านะครับ เหง้าก็คือ เอ่อตัวที่อยู่ใต้ดินนะครับ ลักษณะแบบนั้นนะครับ แล้วก็รสของยาเนี่ยก็จะเป็นหวานเผ็ดร้อนนะครับ อาจจะติดหวานนิดๆนะครับ แล้วก็ จะมีความเผ็ดร้อนในตัวด้วยนะครับ ในส่วนของสรรพคุณนะครับ ในส่วนของสรรพคุณเนี่ยเหง้านะครับ ก็ แก้ปวดท้อง แก้จุกเสียดนะครับ แล้วก็ เจริญอากาศธาตุนะครับ เจริญอากาศธาตุ ต้นเนี่ยขับลม เผยเรอ อ่าให้เราเรอนั่นเองนะครับ ส่วนใบเนี่ย บำรุงกำเดานะครับ ดอก แก้โรคประสาท ซึ่งทำให้ใจขุ่นมัว เนี่ยแผนไทยดูมีแบบ ลึกซึ้งนะครับ แก้ประสาท ซึ่งทำให้ใจขุ่นมัวนะครับ ซึ่งอันนี้เรื่องของจิตใจเรื่องของอะไรเงี้ยต้องเรียนเยอะเลยนะครับ เราจะมีอาการแบบสวิงสวายคืออาการอะไรอะไรเงี้ยนะครับ ก็จะมีลักษณะนั้น อันนี้เกริ่นไว้นิดนึงนะครับ แล้วก็ส่วนรากนะครับ ก็จะขับเสมหะในลำคอนะครับ สรรพคุณเสมอกับอะไรนะครับ สรรพคุณเสมอกับดีปลีนะ ไปดูคลิปแรกกันได้ นะครับ ดีปลี ในส่วนของพิกัดนะ ถ้าเราดูเนี่ยก็จะมีอยู่ใน ตีกระตุกนะครับในส่วนของตีกระตุก แล้วก็อยู่ในพิกัด จตุวาตะผลนะครับแล้วก็แน่นอนนะครับอันนี้ก็จะอยู่ในพิกัดเบญจกูลนะพอพูดถึงพิกัดเบญจกูลเนี่ย เราก็จะต้องวนกลับไปหาคุณฤาษีนะครับ สำหรับเบญจกูลนะ สำหรับ ขิงนะครับขิงเนี่ย เงาขิงเนี่ย จะเป็นตัวยาประจำ ทวารของร่างกายนะประจำทวารของร่างกายหรือว่าอากาศธาตุอะไรที่เป็นช่องว่างที่อยู่ในร่างกายเนี่ยนะครับ ก็ จะเป็นส่วนของ ขิงนะครับที่คอยมาดูแลนะครับ ฤาษีนะครับฤาษีที่กินขิงเนี่ย ชื่อฤาษี มหิทธิธรรมนะครับ มหิทธิธรรมนะครับ บริโภคเหง้าขิงเชื่อว่าอาจจะ ระงับตรีโทษได้นะครับ แล้วก็นะครับ สุดท้ายเนี่ยก็จะมีฤาษี มุระทธรมุระทธรนะครับมุระทธร ที่เป็นผู้ประมวล นะครับสรรพยาเข้าด้วยกันนะครับ ชื่อว่าเบญจกุลเสมอภาคนะครับก็จะมีอะไรบ้างมาก มีดีปลีชะรากชะพูเถาสักค้าน รากจตมูลเพลิงแล้วก็เง่าขิงนะครับ มาเป็นเกิดเป็นยานะครับที่เรียกว่า ยาเบญจกูลนะอันนี้ก็ ทบทวนกันอีกรอบนะครับสำหรับ ขิงแห้งนะตัวขิงแห้ง ตัวนี้เนี่ยก็มาดูว่าเอ๊ะเราขิงแห้งเนี่ย เขาใช้ใน อาการแบบเหมือนแก้อาการในสาธารณสุขภาษาชุมชนยังไงบ้างนะครับ ก็จะมีนะครับในส่วนของอาการที่หนึ่งนะครับก็จะเป็นอาการท้องอืดท้องเฟ้อ แน่นจุกเสียดนะครับแล้วก็อาการคลื่นไส้อาเจียนเนื่องจากธาตุไม่ปกตินะครับหรือว่ามีอาการเมารถเมาเรือนะครับโดยใช้เง่า เอ่อเง่าสดนะครับแก้ ขนาดเท่ากับหัวแม่มือนะครับประมาณห้ากรัมนะทุบให้แตก แล้วก็ต้มน้ำดื่มนะครับต้มเอาน้ำมาดื่มนะครับถ้าเกิด ต้มไม่ได้ก็อาจจะ ใช้น้ำร้อนชงไม่ใช่ชงนะก็คือใช้น้ำร้อนแช่มาแล้วก็ดื่มช่วยแก้อาการได้นะครับ แล้วก็ในส่วนอันที่สองนะครับอาการที่สองก็คือ อาการไอมีเสมหะนะครับ ก็คือเอาเง่าขิงเนี่ยมาฝนกับน้ำมะนาวนะครับ เอามาฝนกับน้ำมะนาวหรือใช้เง่าสดตำเลยนะครับแล้วก็ผสมน้ำเล็กน้อยนะครับคั้นเอาน้ำนะครับแล้วก็ แทรกเกลือเล็กน้อยนะครับ ใช้กวดคอหรือว่าจิบเบาๆนะอันนี้ก็จะคล้ายๆแบบ มันช่วยแก้การเจ็บคอขับเสมหะได้นะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนของ วิธีที่เราก็ใช้สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับก็อาจจะมีติดบ้านไว้อยู่แล้วนะทำกับข้าวหรือว่า ใครจะไก่ ใส่ในครัวไว้นะครับติดไว้เงากิ่งแห้งนะครับก็อาจจะมีประโยชน์ได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของยาสามัญประจำบ้านนะครับ ก็จะมีนะครับในส่วนของยาหอมนวโกฏนะครับ ก็ใช้สามส่วนนะครับ ส่วนของยาประสะไพเนี่ยจะใช้แปดส่วนนะครับ แล้วก็มียาประสะกะเพรานะครับใช้สองส่วน ยา วิสัมพยาใหญ่เนี่ยใช้สองส่วนนะครับ ยาประสะการพลูมามาแล้วประสะการพลูสามส่วนนะครับ แล้วก็จะมียาธรณีสนคาตนะครับหนึ่งส่วน ยาธาตุบรรจบ สี่ส่วนนะครับแล้วก็สุดท้ายคือยาหอมอินทจักรนะครับใช้หนึ่งส่วน นะครับ สำหรับ ขิงนะครับเราเห็นอาจจะแบบเออไก่ผัดขิงอ่าใครท้องอืดจุกเสียด วันนั้นจุกจุกท้องหน่อยก็อาจจะสั่งเป็นไก่ผัดขิงก็จะช่วยลดอาการท้องอืดท้องเฟ้อได้อันนั้นกินเป็นอาหาร นะครับในส่วนของตำรับยาเนี่ยเราก็ได้กล่าวไปแล้วเนาะก็จะมีหลายส่วนที่เราสามารถนำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับ ก็ถ้าคลิปนี้นะครับมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็มาแชร์มาคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันนะครับสำหรับคลิปนี้เง่าขิงแห้ง ก็จบไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ